พามาเบิ่งสวนมื้อนี้ สวนข้างบ้าน สวนครัวข้างบ้าน ปลูกอันนี้ไว้กินแหม บักพริก อันมะเขือนั่นน่ะ มะเขือ ตะไคร้ อันนี้ก็มะเขือเดะนี่มันมันหน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง มื้อวานนี่เสียหญ้า นี่ ตะไคร้หั้นแต่ปลูก เดือนหนึ่งหั้นแต่ได้เดือนหนึ่ง อัน เขือเป็นดอกแล้ว อันนี้เอา กินกินจิ้มจุ่ม เอามาเสียบอันนี้ นี่ นางเอกบักพริกโอ๊ยบักพริกว่าซั่นบักหุ่ง ดำเนินพู้นเดะนี่ อันซื้อมาอั่นต้นละสิบบาทต้นน้อยน้อยหนึ่งนี่เดือนหนึ่งปลูกได้เดือนหนึ่งน่ะมันมันใหญ่ล่ะ เพี้ย อันนี้ ผักอีตู่ บักหลายหนึ่ง อันนี้บ่ได้หว่านเดะนี่ อันนี้ซื้อมากินคือกันแหมเอามาเสียบเสียบเอา แล้วก็ อันนี้ ไอ้ บักขี้เขือเนี่ย บักขี้เขือ เสียพี่ มื้อวานปลูกโอ๊ยร้อนแดด อันนี้ปลูกบักพริก เห็นบ่เห็นบักพริกบ่มันเข้าร่มก่อนร้อนโอ๊ะดำเบิดแล้วโอ๊ะ เพี้ย อันนี้บักพริกขี้หนูพริกขี้หนูสวน อันก็เฮ็ดเป็นร่องไว้ บักพริก เดี๋ยวสิอัปเดต ให้เบิ่งตอนมันใหญ่ สิปลูกขายหน้าบ้านนี่แหละ อ่ะมาเบิ่งกัน อันนี้ อันนี้ก็จะเฮ็ดดินไว้ว่าจะปลูกบักถั่วบักถั่วพู ไปกิน อันนี้น่าจะเป็นบักอัน บักฟัก ฟักแฟง ฟักหอมนี่อันนี้ อันนี้ก็บักพริกเด้อนี่บ่แม่นหญ้าเด้อนี่ ต้นบักพริก พริกกะเหรี่ยง นี่อันนี้ก็บักพริกนี่ อันนี้ก็บักพริก อ่ะบักพริก อันนี้ยี่หร่ารสร้อนแรง เนี่ยเบี้ยบักพริกนี่ สิเอาไปปลูกอยู่นี่หว่านไว้ มันขึ้น บักนาว เป็นหน่วยอะดิ เพี้ยหน่วยบักนาว อันนี้ อนุบาลไว้ บักพริกเดี๋ยวสิเอาลงหลุม นี่บักเขือเทศ เนี่ย มื้อนี้เดะมื้อนี้จะเอาลงหลุมนี่ เอาลงกระจายกระจายกัน ว่าเหอะใหม่ ตัดกกบักยม โอ้ยจะสิเก็บใส่ดอก เนี่ย เป็นป่าเป็นเหอะอยู่ ว่าจะเอาไปให้บักทั่วขึ้น แค่นี้เนาะ เดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่ง